ปอลป็อกบากับ4แอสซิสต์
ครับผม
อยู่ต่อหรือไปดียังไงดี
โอ้โห พูดยากนะเจ๊เพราะว่าอยู่ไม่อยู่เนี่ยดีไม่ดีมันจะไม่ได้อยู่ที่ตัวป็อกบาหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจว่าตัวป็อกบาตัดสินใจตรงนี้เองทั้งหมดหรือต้องไปเจรจากับ เฮียถุงมิโนไลโอล่าของเขาก่อนหรือเปล่า
เอาในมุมเจ๊นะ
อ่าฮะ
เจ๊ว่าป็อกบาแม่งสนใจแต่เรื่องในสนามกับเรื่องของ การฝึกซ้อมอยู่นะตอนนี้นะในมุมที่เจ๊รู้สึกนะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วมันปล่อยให้เรื่องของการเจรจาเป็นของพี่ถุงขี้
ใช่แล้วพอเราคุยกันเรื่องย้ายทีมอ่ะผมก็เลยแบบมันต้องไลโอล่า ผมก็เลยไม่แน่ใจไอ้ตัวของป็อกบาผมว่าสีหน้าสีตาเขามันดูสดชื่นขึ้นมาสักพักแล้วเพียงแต่พอมันต้องมีเรื่องแบบผลประโยชน์รายรับอะไรแบบเนี้ยมันจะมีอีกคนนึงด้วยอ่ะ
อ่า
แล้วสองคนนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขามีการตกลงกันหรือเปล่าว่าเรื่องในสนามยูจัดการไปส่วนเรื่องนอกสนามต้องให้เกียรติกันมีอะไรพูดคุยกันต้องรับฟังซึ่งกันและกันแบบเนี้ย
อืม
สมมุติถ้าคุยกันมานั่งคุยกันจริงๆแล้วไลโอล่ายื่นกระดาษมาบอกเนี่ยฉันเขียนมาแบบนี้รายได้มันจะอย่างนี้อนาคตจะอย่างนี้แล้วมันดีกว่าจริงๆ
อืม
ป็อกบาก็อาจจะต้องรับฟังก็ได้
อืมอืม
ทีเนี้ยมันก็เป็นเรื่องยากก็เลยแบบพูดยากจริงๆสำหรับป็อกบาอยู่หรือไปถ้าเป็นคนอื่นแล้วไม่ใช่ไลโอล่าผมจะรู้สึกว่าโอ้อยู่แน่นอน
เออเออเออ
บรรยากาศขนาดนี้อยู่แน่นอนป็อกบามันดูซับซ้อนจริง
อืมอืมอืมแล้วถ้าตัดเรื่องของไลโอล่าไปคิดซะว่าป็อกบาเป็นคนตัดสินใจทุกอย่างเองพี่ชาติอยากให้อยู่หรืออยากให้ไป
ๆแต่ถ้า อ่ะฮะ อ่า อยากให้อยู่ครับเจ๊
อืมอืม
ผมอยากให้อยู่แต่ว่า ผมก็ต้องการความสม่ำเสมอมากกว่านี้นะ
เออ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 
ผมอะเห็นป็อกบามันเคยมีบางเกมที่เป็นแบบเนี้ยเกมสองเกมแล้วหายเกมสองเกมแล้วหายผมกลัวว่าพอเมื่อวานดีอ่ะอีกเกมหนึ่งอาจจะดีแล้วก็เริ่มหายอะไรแบบเนี้ย
เออ
คือต้องการความสม่ำเสมอมากกว่าคืออาจจะไม่ต้องเกมเดียวสี่แอสซิสต์บ่อยๆก็ได้เป็นเกมละแอสซิสต์แล้วก็ไม่ต้องมีส่วนร่วมกับประตูโดยตรงแต่ว่าเป็นคนนำบอลมาอะไรแบบเนี้ย
แม่ง เออเออเออ
ขอความสม่ำเสมอเรื่อยๆดีกว่า
อืมอืมซึ่งถ้ามุมเนี้ยเจ๊กับพี่ชาติมักจะคุยกันอยู่บ่อยๆสมัยที่ยังทำหมงผีด้วยกันนะเนาะก็จะคุยบ่อยแล้วก็จะคิดใกล้ๆกันคือต้องบอกงี้ก่อนนะ5
อ่า ครับผม
ปีที่ผ่านมาที่ป็อกบาอยู่มาเนี่ย มันสวิงมากเลยนะ
อืม
มันคือเอางี้
จริงจริง
เราพูดเต็มปากไม่ได้ว่าป็อกบาแม่งคือตัวหลักของแมนยูไนเต็ด หรือแม้แต่หมดสัญญาฉบับเนี้ย
อืม
ปกติใครอยู่กับทีมไหนสัก4-5 ปีเนี่ยมึงสามารถเป็นตำนานได้แล้วนะ
อ่า
แต่กับป็อกบา เราก็ไม่เต็มปากนะ
เหมือนมันเข้าไปในใจแฟนยังไม่สุดอ่ะ
เออ
มันยังบางคนยังโอเคแต่บางคนยังรู้สึกปิดกั้นอะไรบางอย่างอยู่
อืมอืมอืมส่วนหนึ่งเป็นเพราะเรื่องค่าตัวด้วยหนึ่ง
อ่า
สองเรื่องค่าเหนื่อย
อืมจริง
และสามเรื่องของเอเย่นด้วยกับฟอร์มที่เวลามึงไม่ได้สวมเสื้อแมนยูไนเต็ดมึงกลายเป็นอีกคนหนึ่งไปเลยอ่ะ
อืม ล้างเทพล้างเทพ
เออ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 ซึ่งตรงนี้อาจถ้าในมุมพิชาติคืออยากให้อยู่แต่อยากได้ความสม่ำเสมอ
ใช่ครับ
เออเออซึ่งอันนี้เราคิดคล้ายๆกันเจ๊ดำมองว่าโอเคล่ะคุณรับ290,000ถ้าคุณต่อใหม่ยูไนเต็ดคงให้ได้ไม่เกิน400,000นะเจ๊ว่านะเพราะว่า
อืมน่าจะประมาณนั้นผมว่า350,000ก็สุดๆแล้วนะ
เออเพราะว่า DKR มันรับอยู่ 37ถูกไหม
มันสุดมาก อ่าฮะ
เออมันก็คงไม่ปล่อยให้เพดานแม่งทะลุไปเหมือนอเล็กซิสหรอก
ใช่
อืม
ผมว่าหลังจาก DKR เขาน่าจะพยายามอยากลดลงให้มันหั่นลงมาเรื่อยๆเพราะพวกดาวรุ่งอะแม่งก็รับสูงกันเกินอ่ะผมว่าโอเล่น่าจะพยายามอยากทำเรื่องพวกเนี้ย
อ่าใช่ถูก ถูก
สัญญาป็อกบามันก็เลยอาจจะต้องคุยกันอีกสักพักหนึ่งแต่ถ้าอยู่ก็ดีนะเจ๊เพราะผมอะส่วนตัวผมรู้สึกแบบนักเตะแบบป็อกบาแม่งหายากอะ
อืม ใช่ใช่ อืมใช่
ความสามารถทักษะมันมีขาดเพียงแค่ความสม่ำเสมออย่างที่เราว่ากันเนี่ยแหละ
อืมอืมจริง
ถ้าตรงนี้มีได้นะโอเคเลยสำหรับป็อกบา
เออเอออันนี้เห็นด้วยในมุมว่า เนี่ยหลายคนคอมเมนต์บอกว่ามันใช่นะเจ๊แต่มันยังมีเครื่องหมายคำถามอยู่ตลอด
เออ
มันแบบมันไม่สุดอะเจ๊อะไรเงี้ยซึ่งก็น่าจะคิดคล้ายๆกันแต่ทีนี้เนี่ย
เออ เออ
เจ๊ก็มองเหมือนวิชาตรงที่ว่าอยากให้อยู่เพราะถ้าปล่อยออกไปสมมุตินะถ้าขายออกไป40-50 ล้าน คุณเอาเงินก้อนนี้ไปซื้อนักเตะ ไม่ได้แบบเนี้ย
อืม
ไม่ได้แน่แต่ประเด็นคือ
ใช่ ไม่มีไม่มี
ประเด็นคือ ถ้าไม่ต่อสัญญาก็ต้องขายว่ะในมุมเจ๊นะ
ใช่ครับเหมือนกันเจ๊
เออ
ผมเห็นด้วยตรงเนี้ยผมก็พูดตลอดว่าเฮ้ยแมนยูอ่ะต้องรีบคุยต้องรีบเคลียร์จะไปปล่อยให้มันยืดเยื้อแบบเนี้ย ไอ้ที่ได้ไม่ได้รับผลประโยชน์หรือเสียผลประโยชน์ที่สุดอ่ะคือสโมสร
ใช่
ยิ่งยื้อนานเรายิ่งเสียเราเสียเขามาครั้งหนึ่งเสียอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่แล้วนะ
คือ
มันไม่ใช่แค่เสียตังค์มันจะเสียหน้าด้วยนะอันเนี้ย
ใช่ คือเจ๊อะเคยบอกไว้เหมือนกันบอกว่ามันจะมีสักกี่ทีมในโลกวะที่เสียนักเตะคนเดียวกันฟรีสองรอบอ่ะ
เออนี่ไงประวัติศาสตร์ครับเจ๊
เออมันไม่น่ามีอ่ะ เออซึ่ง
ก็เราจะทำครับเจ๊
อ่ะโอเคเรื่องของป็อกบาเรามองใกล้กันว่าอยากให้อยู่ แต่ว่าต้องการความสม่ำเสมอและต้องการ
อืม
อะไรก็ตามมาที่มันทำให้แฟนๆรู้สึกไม่คลางใจอะเขา
อืม
เออเออก็คือให้ป็อกบาอยู่เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยอ่ะถ้าเกิดขยายความเรื่องของป็อกบาพอป็อกบามันเล่นโดยที่มันไม่ต้องเป็นเดอะแบกอภิชาติเจ๊มองว่า
อืม
พอมันมาเล่นมันมาถัวกับบรูโน่ใช่ไหม ถัวกับกรีนวูดคาวานี่แรชฟอร์ดอะไรเงี้ย เออมันดูไปด้วยกันเป็นก้อนดีเว้ย คิดเหมือนกันไหม
ใช่เซนส์มันถึงไงเจ๊
เออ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 
อย่างลูกเมื่อวานที่ป็อกบาจ่ายให้เมสันกรีนวูดอะเจ๊
โอ้โห เหลือแดกลูกนี้
คือมันไม่ใช่ว่าใครก็ได้จ่ายแบบนั้นน่ะน้ำหนักทิศทางแล้วคือเซนส์ที่ว่าคือพอเห็นช่องเห็นกรีนวูดปุ๊บอะเขาเลือกจังหวะเล่นแบบนั้นถ้าเป็นสมมติหลายคนบอกอยากให้แม็กโทมิเนมาเล่นตรงนี้เป็นมิดฟิลด์ตัวรับแล้วก็จ่ายบอลยืนออกบอลถ้าเป็นแม็กโทมิเนอาจจะเลือกเก็บบอลแล้วก็หาตัวใกล้ๆจ่ายฝากบอล
ม้วน ม้วนม้วน
เออ ใช่แต่ป็อกบาพอได้ปุ๊บ sense เขาอ่ะมันเหมือนมันเป็นธรรมชาติอ่ะพอเห็นปุ๊บเงยเห็นเพื่อนแล้วตัดสินใจน้ำหนักมันไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
โอ้โหคือ
คุณภาพเขามันได้
ตรงนั้นนี่แม่งทิศทางน้ำหนักกรีนวูด
เออ
และกรีนวูดเนี่ยมันเป็นนักเตะที่เล่นได้สองเท้าเพราะฉะนั้นถ้าไปดูจังหวะนั้นอะแตะบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษใช้ทั้งสองเท้านะ
อ่า
คือถ้าเป็นกองหน้าคนปกติถนัดขวามันก็จะแตะด้วยขวาแล้วก็ไป
ขวาใช่
ไอ้นี่แม่งบอลแรกซ้ายแล้วขวาแล้วซ้ายแล้วใส่คือแบบเออ
ใช่ แล้วยิงเออยิงซ้ายโอ้โห
คืออันเนี้ยมันเป็นจุดที่แบบ
วุ๊บ
น่าสนใจนะว่าถ้าอยู่ต่อเนี่ยก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ยูไนเต็ด
อืม
ไปได้ไกลขึ้น
อืม อันนี้ผมเห็นด้วยกับเจ๊ตรงนี้ผมก็คิดเหมือนกันถ้าอยู่ต่ออาจจะไปไกลขึ้นเพราะว่าเหมือนตอนนี้อย่างที่เจ๊บอกว่าทุกอย่างมันดูกลมเกลียวมีบรูโน่มีคาวานี่มีอะไรมา
อืม อ่า
support กันแบบเนี้ยเขาไม่ต้องแบกทุกอย่างแล้ว ยุคมูรินโญ่มันเหมือนอะไรก็ต้องป็อกบาอะไรก็ต้องป็อกบา
อืม อืม
แล้วตอนนั้นน่ะที่เรามีศูนย์หน้าเป็นโรเมลูลูกากูในวันนั้นนะ
อืม
ป็อกบาพยายามจ่ายตรงตัวลูกากูจับลั่น
อ่า
จ่ายพื้นที่ว่างวิ่งไปไม่ถึงวิ่งไปไม่ทันเปิดโด่งกระโดดสู้กับกองหลังฝั่งตรงข้ามไม่ได้
<laughs> เออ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 
คือลูกากูก็ปัญหาร่างกายปัญหาจิตใจมันก็พังไปหมดแล้วทีนี้ป็อกบามันก็เลยแบบกูจะต้องจ่ายยังไงวะถ้าเราเป็นคนเตะบอลเราก็จะแบบไอ้เหี้ยกูจะจ่ายให้มึงยังไงวะกูก็ต้องพยายามแบบเล่นเล่นเองพอเราเล่นเองปุ๊บพังหมด
อืม
เพราะเราอยู่กลางสนามมันก็โดนตัดอะไรแบบเนี้ยตรงเนี้ยผมว่าพอเห็นใจเขาอยู่ในปีนั้น
อืมอืม เออเออเข้าใจเข้าใจอันนี้ไอ้มุมเนี้ยเราเตะฟุตบอลเราจะรู้ว่าบางทีมันตัวเลือกมันก็มีปัญหาเหมือนกันนะบางทีนะ
ใช่ใช่ จริงเราก็หงุดหงิดนะถ้าเราไปเตะกับคนอะอย่างสมมติเจ๊มายืนตรงกลางแล้วต้องให้ผมอะโอ้โหไม่เอาเลยนะชาติอะไรแบบเนี้ยเราก็จะต้องมีแน่นอน
ในการเออใช่ไหม ไม่แหมก็ดีอยู่เราเล่นด้วยกันเราก็เข้าขากันอยู่
อืมไม่ไหวเลยเจ๊ล่าสุดอะผมจำได้ผมแทบตายอะวันนั้นอะ
เออ ยกเว้นแค่ออมสินนะออมสินมันขี้เลี้ยงแค่นั้นเอง
อุ้ยนั่นปล่อยมันไปเจ๊
เออเออเออทีนี้เรื่องของป็อกบาเรามองใกล้ๆกัน
<laughs> ครับผม
แล้วก็ จุดหนึ่งที่เจ๊อยากจะเสริม คือเจ๊รู้สึกว่าป็อกบามันต้องเล่นอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันสบายใจอ่ะ
อืม
ซึ่งในยุคของโอเล่มันเป็นแบบนั้นนะ
ใช่
ในยุคของโอเล่มันเป็นแบบนั้นเพราะว่า
จริงจริง
โอเล่เนี่ยเป็นกุนซือสมัย reserve ก็คือ 2008 ถึง 2012 ในยุคที่ป็อกบามันเล่นอยู่อ่ะ ในชุดนั้นก็จะมีพวกลาเวลมอริสันทอมตอปมีเจสซี่ลินการ์ด
อืม อืม <laughs> ลูกรักลูกรัก
มี มีพี่น้อง
พูดถึงลูกรักด้วยนะ
ไมเคิลกับวิลคีนถูกไหม
ทำไมพอแซวลูกรักปากสั่นครับเจ๊เมื่อกี้กำลังพิ้วเลยนะ
เฮ้ยประตูก็แซมจอห์นสโตนแซมจอห์นสตันพวกนี้
<laughs> ครับผม
เออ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 ตามนี้ตามนี้